ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ก็ช่วงนี้ตอนเช้าผมก็ตากแดดบ่อยครับ ส่วนตอนคืนก็เอาการมาทำที่บ้านนอนดึกกับทุกคืนนะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็ทนฟังมาหน่อยนะครับ เสียงผู้หญิงอาจจะพากย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ อย่างไรก็ตามเจียนเซี่ย เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวเรื่องการตายของตันหยุนบ้างหรือไม่ คำนับท่านผู้เฒ่า ตันหยุนไม่เคยเสียชีวิต และวันนี้เขายังปรากฏตัวในลานศิลปะการต่อสู้แห่งสาขาล้อมโอสถของข้า ดูเหมือนเขาต้องการจะเข้าสู่หอมิติเวลาเพื่อฝึกฝนขอรับ บัดซบ แล้วต้วนเจิ้นอยู่ที่ไหน นานมากแล้ว เหตุใดเขายังไม่ฆ่าตันหยุนอีก มาเรียกตัวต้วนเจิ้นมาพบข้าเดี๋ยวนี้ ผู้ดูแลต้วน เขา เกิดอะไรขึ้นกับต้วนเจิ้น ผู้เฒ่า ตะเกียงวิญญาณของผู้ดูแลต้วนดับไปแล้วขอรับ เกรงว่าอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา อะไรนะ ต้วนเจิ้นอยู่ในขอบเขตกันวิญญาณขั้นที่หนึ่ง ข้าส่งเขาไปจัดการกับตันหยุนที่อยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่เจ็ดจะตายได้ยังไง ผู้เฒ่า ตันหยุนย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้ดูแลต้วน แต่เบื้องหลังของตันหยุนมีสองพี่น้องเฉินชิงเฟิ่งอยู่ เป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขาแอบปกป้องตันหยุน ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล ดูเหมือนว่าการส่งคนไปลอบโจมตีตันหยุนจะเป็นไปไม่ได้ ผู้เฒ่า ผู้น้อยมีทางออกให้ท่าน ศิษย์ลำดับที่หนึ่ง อูหยางเฉียน และศิษย์ลำดับที่สอง เกาหยางหวู่ซวงของท่านกำลังจะออกจากการฝึกฝนภายในหอมิติเวลาในไม่ช้า ด้วยความแข็งแกร่งของทั้งสอง การฆ่าตันหยุนเป็นเพียงเรื่องง่ายๆ ท่านเพียง 10 วันต่อมา ด้านนอกหอคอยมิติเวลา การฝึกฝนหมายเลข 520 เฮ้ย ใช้เวลาไปมาก ในที่สุดก็ดูดซับเปลวเพลิงทะเลสีม่วงเสร็จสิ้น ตอนนี้แม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์วิญญาณชั้นยอด เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์หงหมื่นของข้าก็สามารถเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านได้ในทันที น่าเสียดายเวลาในการฝึกฝนหมดเสียก่อน ข้าจึงยังไม่ได้ดูดซับเมล็ดเพลิงที่ฟานเจิ้นมอบให้ นั่นคือหอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุด การไหลของเวลาภายในนั้นข้าช้ากว่าหอคอยมิติเวลาทั่วไปมาก คงจะดีไม่น้อยหากข้าได้บ่มเพาะภายในนั้น คำนวณเวลาแล้ว หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุดแห่งนี้ควรจะเปิดขึ้นในไม่ช้า ข้าต้องหาทางเข้าไปให้ได้ หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุด หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุด มีทั้งหมด 9 ชั้น การบ่มเพาะบนชั้นที่ 9 1 วันของโลกภายนอกเท่ากับ 18 วันภายในนั้น หากข้าเข้าไปได้บ่มเพาะในนั้นก็คงดี มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก หากต้องการขึ้นไปยังชั้นที่ 9 จะต้องทนกับแรงโน้มถ่วงที่คาดไม่ถึง จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสาวกสาขาหลอมโอสถคนไหนที่สามารถขึ้นไปในนั้นได้เป็นเวลา 30,000 ปีแล้ว ทุกครั้งที่หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุดเปิดขึ้น จะมีผู้แข็งแกร่งมากมายมายังหอคอยเพื่อค้นหาว่าใครคือผู้แข็งแกร่งคนไหนโดดเด่นที่สุด ข้าไม่ได้คาดหวังที่จะบ่มเพาะภายในหอคอยมิติเวลานี้ เพียงแค่สนใจว่าจะมีใครที่สามารถขึ้นไปยังชั้นที่สูงได้บ้าง เกาหยางวูซวง อูหยางเฉียน นั่นคืออูหยางเฉียนและเกาหยางวูซวง ศิษย์ภายในสาขาของผู้เฒ่าหลู่อู ศิษย์ลำดับหนึ่งและลำดับสอง ข้าได้ยินมาว่าเย่หลิงศิษย์น้องสาวของพวกเขาถูกตันหยุนศิษย์แรงงานแห่งสวนสมุนไพรวิญญาณสังหาร ตอนนี้ศิษย์สายตรงของผู้เฒ่า12จึงเหลือเพียงสองคนเท่านั้น ฮือๆ ข้าได้ยินว่าตันหยุนก็มานี่ด้วย เจ้าคิดว่าพวกเขาจะสู้กันที่นี่หรือเปล่าล่ะ ได้รับข่าวจากท่านอาจารย์เมื่อกี้นี้ ศิษย์น้องเย่หลิงถูกตันหยุนศิษย์แรงงานแห่งสวนสมุนไพรวิญญาณสังหาร ให้เราฆ่าเขาเสียเพื่อล้างแค้นให้ศิษย์น้อง หากข้าพบไอ้ศิษย์แรงงานต่อยตั้มนั่น หมัดนี้ของข้าจะไปอยู่ที่หน้ามันแน่ ท่านอาจารย์บอกว่าเขาก็อยู่ในลานศิลปะการต่อสู้ บางทีเขาอาจจะเป็นหนึ่งในสาวกเหล่านี้ พวกสวะ ใครคือตันหยุน ไสหัวออกมาพบข้าเดี๋ยวนี้ ตึกตึก มีอันใดกับข้าหรือ เจ้าคือตันหยุน ถูกต้อง มีอะไรก็พูดซะ อย่ามัวแต่ผายลม ไอ้หนู จำไว้ให้ดีล่ะ คนที่ฆ่าเจ้าคือศิษย์ลำดับที่สองของผู้เฒ่าลูอู เกาหยางหวูซวง หน้าไม่อายจะสังหารข้า คิดว่าเจ้าเหมาะสมงั้นหรือ อะไรกัน วูซวง เจ้าโอเคนะ ไม่มีปัญหา ข้าประเมินเจ้าเด็กนี่ต่ำไป ไม่คิดว่าเขาจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ลูกศิษย์ของลูอู นี่พวกเจ้าเป็นแฟนตัวยงของข้าหรือไง ข้าจะไปไหนก็เจอแต่พวกเจ้าตามไปอยู่ได้ ตันหยุน เจ้า วันนี้เป็นวันที่หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุดจะเปิดขึ้น ใครกล้ามาสร้างปัญหาที่นี่ พวกเจ้าคงอยากเข้าห้องบังคับใช้กฎหมายกันสินะ รายงานผู้เฒ่าหก ตันหยุนผู้นี้สังหารเจี้ยหลิงศิษย์น้องของเรา เราเพียงต้องการประลองเพื่อล้างแค้นให้กับศิษย์น้องของเราเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างปัญหาใดๆเลย หรือว่าจะมีการประลองเป็นตายอีกครั้ง ครั้งล่าสุดเป็นเย่หลิง คราวนี้ก็เป็นอูหยางเฉียน และเกาหยางวูซวง ดูดีๆมีแต่ศิษย์ของผู้เฒ่าหลู่อูทั้งนั้น ข้าเดาว่าเขาคงจะไม่หยุดจนกว่าตันหยุนจะถูกสังหารสินะ อูหยางเฉียน และเกาหยางวูซวง คือผู้แข็งแกร่ง 30 อันดับแรกของสาขาดาวสด หากตันหยุนฉลาดแน่นอนเขาจะต้องปฏิเสธ อูหยางเฉียนและเกาหยางวูซวงล้วนอยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดชั้นปลาย ส่วนตันหยุนอยู่เพียงขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดชั้นที่ 7 เท่านั้น ช่องว่างนี้ใหญ่เกินไป ข้าต้องหยุดไม่ให้มีการประลองเป็นตายได้ ไร้สาระ หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุดจะเปิดให้ปีนป่ายแล้ว จะมีเวลาให้พวกเจ้าไปประลองเป็นตายกันได้อย่างไร ไปได้แล้ว แต่ เฉินเวินเต๋อและเฉินชิงเฟิงเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ไม่ง่ายหากจะจัดการกับตันหยุนในตอนที่มีเขาอยู่ ตันหยุน วันนี้ถือว่าเจ้าโชคดี เจอกันครั้งหน้าเจ้าไม่ตายแน่ ช้าก่อน การประลองเป็นตายกับพวกเจ้าทั้งสอง ข้ารับมัน แทนที่จะปล่อยให้สองคนนี้ตามหลอกหลอนข้าต่อไป สู้จบมันตรงนี้เลยเสียดีกว่า อะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอเด็กน้อย เจ้าเป็นชายชาตรีโดยแท้ เข้ามาซิเข้ามา เจ้าหูหนวกกันหรือ ข้าก็พูดอย่างชัดเจนไปแล้วนะ ข้าจะประลองเป็นตายกับพวกเจ้าทั้งสอง พระเจ้า นี่ตันหยุนไม่รู้ตัวเลยก็หรือว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่ เจ้ารู้หรือไม่ หากอูหยางเฉียนและเกาหยางอู่ซวงร่วมมือกันต่อสู้ จะเทียบเท่ากับผู้แข็งแกร่ง 20 อันดับแรกของสาขาหลอมโอสถเชียวนะ ตันหยุนผู้นี้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ถึงได้กล้าพูดเช่นนี้ 1 ต่อ 2 ตันหยุน นี่เจ้าดูถูกพวกข้าสองคนกันหรือ ตันหยุน เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร การฆ่าเจ้าแค่ข้าคนเดียวก็พอแล้ว ไม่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  พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้ดูถูกพวกเจ้าทั้งสองคน แต่ข้าดูถูกศิษย์ทุกคนในสาขาของลู่อู่ต่างหาก ว่าไงนะ ไอ้สารเลว ตันหยุน เจ้ากล้าตำหนิพวกเขา พวกข้าที่สาขางั้นเหรอ ไอ้คนบัดซบ ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่รอง ยอมรับคำท้าของตันหยุนและฆ่ามันทิ้งเลยขอรับ ตันหยุนวันนี้เจ้าต้องตาย ฮ่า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 ตั้งแต่เข้ามาฝ่ายใดก็ไม่เคยมีใครดูถูกข้าแบบนี้มาก่อน ตันหยุนในเมื่อเจ้าอยากตายนัก พวกเราก็จะเติมเต็มความปรารถนาให้เจ้า การประลองเป็นตายในครั้งนี้ เรารับคำท้า ช้าก่อน นิกายไม่เคยมีการประลองเป็นตายแบบ1 ต่อ 2มาก่อน เรื่องนี้ต้องหารือก่อน ตันหยุนทำไมถึงชอบก่อแต่เรื่องไม่สบายใจนัก ความห่วงใยของผู้เฒ่าหกตันหยุนทราบดี แต่การปล่อยให้คนพวกนี้มาสร้างปัญหาให้ศิษย์เรื่อยๆ มันน่ารำคาญ มิสู้แก้ไขให้จบในครั้งเดียวเลยเสียดีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ผู้ชนะต้องเป็นศิษย์อย่างแน่นอน ผู้เฒ่าหก ตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน ตามกฎของนิกายมิได้กำหนดจำนวนผู้ที่จะต่อสู้ในการประลองเป็นตาย ท่านไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเจ้า เฮ้ย เอาเถอะ พวกเจ้าสามารถประลองเป็นตายได้ อย่างไรก็ตาม นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก การจัดการที่ไม่เหมาะสม อาจจะทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างผู้เฒ่าหลู่อูและสวนสมุนไพรวิญญาณได้ ผู้เฒ่าผู้นี้คงต้องแจ้งไปยังผู้ดูแลเฉินชิงเฟิง ผู้เฒ่าหลู่อูและหัวหน้าเฉินเสียก่อน พวกเจ้าต้องรอสักครู่ เข้าใจแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา ร่างกายเริ่มไม่ไหวครับ ตอนนี้จมูกตันเลยนะครับเนี่ย ดีมาก ตันหยุน ไม่เจอกันหลายวัน เจ้าก็สร้างปัญหาใหญ่อีกแล้ว ถ้าเกิดเจ้าตาย เฉินชิงชิวจะทำยังไงฮะ ข้ากำลังหลอมโอสถฟื้นคืนวิญญาณในช่วงเวลาวิกฤต ตันหยุนคนนี้ก็ยังหาเรื่องให้ข้า ทำให้ข้าโมโหได้อีก ตันหยุน อูหยางเฉียนคนนี้เทียบไม่ได้กับเย่หลิงหรอกนะ เหตุใดเจ้าจึงประมาทเยี่ยงนี้ หัวหน้าผู้ดูแลเฉิน ศิษย์มิได้ประมาท นี่เป็นการตัดสินใจหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว โปรดทั้งสองท่านเชื่อมั่นในตัวศิษย์ ฮึ การประลองเป็นตายเกิดขึ้นแล้ว ข้าหยุดมันไม่ได้ ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ตันหยุน เจ้าระวังด้วย ระวังตัวด้วยล่ะ ศึกนี้ทำได้เพียงชนะเท่านั้น ห้ามแพ้โดยเด็ดขาด ท่านอาจารย์โปรดวางใจได้ ตันหยุนจะต้องตายอย่างแน่นอน การประลองได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อสองฝ่ายพร้อมแล้ว เช่นนั้นข้าขอประกาศการประลองเป็นตายเริ่มได้ ตันหยุน เจ้ามันก็แค่ขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่7 ไม่ต้องถึงกับ2 ต่อ 1หรอก สำหรับสวายอย่างเจ้า ข้าใช้เพียงกระบวนท่าเดียวก็ฆ่าเจ้าได้แล้ว เฮ้ย พูดจาใหญ่โต ถ้าเจ้ามีความสามารถจริงๆ ก็แสดงมันออกมา ทางฝีมือเถอะ รับไปซะกำปั้นตะวันเก่าสวรรค์ นั่นคือทักษะเฉพาะของเกาหยางวูซวง เกาหยางวูซวงเคยใช้ทักษะนี้สังหารคู่ต่อสู้ขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่ 9 ได้ ในกระบวนท่าเดียวเชียวนะตันหยุน หยุดมันได้ไหมนะ เหมือนหมัดปืนกลยางยืดอะ โดยโจมตีง่ายขนาดนั้นเลยหรือ หรือเขาจะกลัวจนขยับไม่ได้ ไม่จริงหรอกตันหยุนจะอ่อนแอเช่นนั้นได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นทำไมตันหยุนไม่หลบล่ะ เจ้าเด็กคนนั้นมัวคิดอะไรอยู่ ตันหยุนสงบนิ่งมาก แม้เผชิญกับกำปั้นเหล่านั้นราวกับว่าเขาไม่เกรงกลัวเลยแต่อย่างใด ฮ่าข้านี่ก็นึกว่าตันหยุนผู้นี้จะมีความสามารถก็แค่สว่างนี่หว่า เฮ้อศิษย์พี่หญิงข้าทำเสร็จแล้วไม่ต้องถึงมือท่านแล้ว สำเร็จเจ้าดีใจเร็วเกินไปนะกายทองหงเหมิน อูซวงระวังข้างหลัง อะไร เดียงเป็นซา แอดก็จะตายเนี่ย พระเจ้าตันหยุนสามารถหยุดการโจมตีของเกาหยางอูซวงได้ โดยที่ตัวเองไม่เป็นไรเลยนะ ไม่เพียงแต่เขาไม่เป็นไร เขายังสามารถโต้กลับและเอาชนะเกาหยางอูซวงได้ในหมัดเดียว เหลือเชื่อความแข็งแกร่งทางร่างกายของตันหยุนน่ากลัวจริง พี่เฉิน ร่างกายของตันหยุนแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เขาฝึกฝนร่างกายด้วยวิธีการใดงั้นหรือ ข้าก็ไม่รู้ ตันหยุนผู้นี้มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ อูซวง เจ้าเป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เอื้อ <coughs> ไม่มีปัญหา ข้าแค่ว่าบาดไม่เป็นไร แต่ตันหยุนคนนั้นทำลายเส้นลมปราณของข้า ตอนนี้ข้าเหลือเพียงเส้นเดียวเท่านั้น หากเป็นเช่นนั้น เราใช้เคล็ด วิชาลับนั้นฆ่าตันหยุนกันเถอะ อูซวง เฉียนเอ๋ออย่าประมาท คำสั่งของข้าสังหารตันหยุนซะ ค่ะ ท่านอาจารย์มั่นใจได้ ครั้งนี้ตันหยุนมันต้องตายแน่ ในที่สุดพวกเจ้าสองคนก็จะลุยพร้อมกันแล้วสินะ ข้าจะได้เอาจริงสักหน่อย ตันหยุน เรายอมรับว่าเราประเมินเจ้าต่ำเกินไป เจ้ามีคุณสมบัติ ที่จะ1-2กับเรา แน่นอนเจ้ามีคุณสมบัตินั้น เออเฮ้อ หากเราร่วมมือกัน เจ้ามีทางเดียวคือตายเท่านั้น เพลิงเผาสวรรค์ วายุหมุน ดับสูญโลกา วายุหมุนดับสูญโลกา เพลิงเผาโลกัน แก้ไขครับ เพลิงเผาสวรรค์ เฮ้ย พายุเพลิงสวรรค์แผดเผาผสาน นั่นคือการประสานศิลปะการต่อสู้ พระเจ้าการประสานของพลังลมและพลังไฟส่งพลังกันไปแล้ว นี่กันหรือพลังแท้จริงของ อูหยางเฉียนและเกาหยางอูซวง ตันหยุนจบเรื่องแล้วล่ะ เหี้ยแล้วตันหยุนอยู่ในอันตรายข้าเกรงว่าแม้แต่ขอบเขตการวิญญาณก็ไม่อาจต้านทานกระบวนท่านี้ได้ เฉียนเอ๋อและวูซวงได้ใช้ภัยลับของพวกเขาแล้ว ตันหยุนต้องตายอย่างแน่นอน
ตันหยุนอยู่เพียงขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่ 7 ข้าไม่รู้ว่าเขาสามารถ รับกระบวนท่า นี้ได้หรือไม่
เดิมทีทักษะนี้ พวกข้าทั้งสองคนเตรียมไว้สำหรับการแข่งขัน9สาขา แต่เราใช้มันล่วงหน้ากับเจ้า เจ้าจงภูมิใจเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตันหยุนจงดีใจเถอะที่ได้ตายด้วยกระบวนท่านี้ พายุเพลิงสวรรค์แผดเผาสังหาร กระบวนท่าของพวกเจ้าในสายตาของข้ามีแต่ช่องโหว่ ไม่สมควรถูกพูดถึง รูปแบบกระบี่นี้ รูปแบบกระบี่หงเหมินเทพสังหารสำแดง กระบี่มังกรสถานจักรวาล พระเจ้านี่มันน่ากลัวไปแล้ว พลังระดับนี้เป็นขอบเขตการวิญญาณอย่างแน่นอน ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ ตันหยุนหวังว่าเจ้า จะไม่เป็นไรนะ แต่แอดจะตายแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งทางร่างกายของตันหยุนยังพอมีโอกาส
จิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่ 7 สู้กับสองขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิด ขั้นปลาย ตันหยุนจะทำสำเร็จไหมนะ
ด้วยพลังโจมตี ระดับนี้ตันหยุนเจ้าเด็กนั่นไม่รอดแน่
หือ ทำไมทั้งสามคนดูเหมือนไม่เป็นไรกันเลย พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเลยด้วยซ้ำ เป็นไปได้หรือไม่ว่าทั้งสองฝ่ายจะเสมอ
เป็นไปไม่ได้ ตันหยุนจะมีระดับพลังเดียวกับเฉียนเอ๋อและอู่ซัวได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ ทำได้ดีมากตันหยุน
สีแท้ข้า
เจ้าทำได้อยู่แล้ว
สามารถต่อสู้กับอูหยางเฉียนและเกาหยางหวูซวงได้ไม่เลวเลย
ตันหยุน เจ้าเรียนรูปแบบกระบี่นี้มาจากที่ใด ข้าสร้างขึ้นเอง
ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีความสามารถมากเพียงนี้ ไม่ผิดที่เราสองคนจะพ่ายแพ้
เอื้อ
นี่ อูหยางเฉียนและเกาหยางวูซวงตายแล้ว พระเจ้า ข้าคิดว่าตันหยุนจะมีความสามารถเทียบเท่าพวกเขา ไม่คิดเลยว่าตันหยุนจะสามารถสังหารทั้งสองคนได้ ด้วยขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่ 7 ตันหยุนคงสามารถเอาชนะข้าได้เป็นร้อยๆครั้งโดยไม่ต้องพักหายใจเลยด้วยซ้ำ
ตันหยุนสังหารอูหยางเชียนและเกาหยางอูซวง ชิงเฟิง ข้าตาฝาดหรือเปล่า ข้ารู้ว่าตันหยุนซ่อนความแข็งแกร่งไว้ แต่ไม่คิดเลยว่าจะซ่อนไว้มากขนาดนี้
ฉันประเมินตันหยุนต่ำไปจริงๆ ไม่นึกเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ข้าจะต้องทำให้ทุกคนในการแข่งขันเก้าสาขาตกตะลึง และนำชัยชนะมาให้สาขาหลอมโอสถของข้าได้อย่างแน่นอน
ไอ้เด็กเวร ตันหยุนเจ้ากล้าฆ่าสองศิษย์อันเป็นที่รักของข้า พวกเขาต้องการจะฆ่าข้าก่อน เป็นธรรมดาที่ข้าจะต้องฆ่าพวกเขา ผู้เฒ่าลู่ การประลองเป็นตายก็ต้องมีคนเสียชีวิตเป็นเรื่องปกติมิใช่หรือ บัดซบพวกเจ้า
ลูอู เจ้าจะละเมิดกฎนิกายกันหรือ
ข้า หัวหน้าคิดมากเกินไปแล้ว ผู้น้อยรู้กฎของนิกายเป็นอย่างดี จะกล้าละเมิดกฎได้อย่างไร ตาหยุนคอยดูเถอะ
ตันหยุนสังหารศิษย์สายตรงทั้งหมดของผู้เฒ่าลูอู ต้องมีความบาดหมางใหญ่แน่ ก่อนการต่อสู้จะจบลง ใครรู้ว่าตันหยุนจะแข็งแกร่งขนาดนี้ สาวกในสาขาของลูอูมันรังแกคนอื่นๆ สมควรแล้วที่มันต้องพบผู้จบเช่นนี้
การประลองเป็นตายสิ้นสุดลงแล้ว ข้ากลับละ พวกเจ้าจัดการที่เหลือต่อด้วยล่ะ
ขอรับหัวหน้า แจ้งสาวกทุกคน หอคอยจะเปิดแล้ว สาวกคนใดที่ต้องการเข้าร่วม จงเตรียมตัวให้พร้อม ในที่สุดหอคอยพิธีเวลาที่ดีที่สุดก็จัดเปิดแล้ว รอบนี้ข้าต้องขึ้นไปยังชั้นที่ 5 ให้ได้ ชั้นที่ 5 คืออะไร ครั้งนี้ข้าจะขึ้นไปยังชั้นที่ 6 ให้ดู วันนี้ศิษย์อันดับต้นของสาขาหลอมโอสถมิได้มา ไม่แน่ข้าอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้ ฮู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ตาเฒ่าคนนี้คงไม่ได้มาสายนะ
ปางเขอ ปางซื่อหยวน ปางอัน
นั่นคือปางอัน สามอันดับแรกของสาวกผู้แข็งแกร่งแห่งสาขาหลอมโอสถมิใช่หรือ เฮ้ย หากปางอันอยู่ที่นี่วันนี้ อันดับหนึ่งก็คงเป็นของเขาแล้วแหละ ไม่แน่หรอก ตันหยุนเพิ่งจะชนะอูหยางเฉียนและเกาหยางวูซวง บางทีเขาอาจจะเป็นคู่แข่งของปางอันก็ได้ ตันหยุน